ไหนระบุมากี่คนก็ต้องรำเท่านั้น
อืม
ค่ะ
เพราะว่าได้บน กับปู่เอาไว้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นการรำเปิดบายศรีเฉยๆ
ก็เลย
ไม่ได้เกี่ยวกับการแก้บน
อ๋อก็เลยมีแค่17คน
ใช่ค่ะ
อืมหมายถึงว่าจริงๆแล้วยังมีคนที่จะมารำให้ลุงเนี่ยเยอะเลยใช่ไหม
เยอะค่ะเป็นพันเลยค่ะ
ถ้าจะให้รำจริงๆอ๋อไม่ได้หมายถึงว่าพอโดนคดีแล้วจะลดลงพูดชี้แจง
ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อืม
ปกติในชีวิตประจำวันก็คือทุกวันก็คือมีนางรำอยู่แล้ว
อืม
รำขอพรรำแก้บนก็คือมีทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่วันนี้นะคะเป็นวันที่สำคัญ
อืม
ของหลวงป้าผูกแขน
ผูกแขน อืม
ก็เลยระงับการรำ
อ่า
นะคะก็เลยไม่ให้มีงานรำเดี๋ยวจะยุ่งยาก
อ่า อ่าก็เลยเอาเป็นตามตำรับมาทำบวงสรวง17คน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันถือเคล็ดอะไรมา17คนเนี่ยครับ
ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรค่ะก็คือ
อืม
FC ระบุ จ่ายเงินมาเท่านี้
อ่า
ให้นางรำถวายรำแค่นี้
เท่านี้ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
มนคุย
ได้ได้เป็นมือถือ
ไปยืนเปรียบเทียบความสวยกันหน่อยนะ
แต่ปกติพี่รำตั้งแต่วันนั้นที่ผมมาอยู่แล้วอะเนาะ
ก็รำที่นี่ประจำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ถ้ามี FC ให้ขอพร
อันนี้มี FC ให้รำไหม วันนี้มี
มีดิ
อ๋อ
ค่ะมีค่ะก็คือ
มีของผมละ9 คน
อ๋อ
FC ให้รำ ให้รำขอบนขอพรหรือว่า รำถวายองค์ปู่เฉยๆนี่ก็รำ
ก็มีแต่บางคนเนี่ยบนเอาไว้พอได้ปุ๊บทักมาเลยว่ามาแก้บนให้หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะบนเป็นระบุเป็นคนๆหมายถึงระบุเป็นจำนวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่าผมบนเอาไว้5ผมบนเอาไว้9อะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือแล้วแต่ FC จะระบุมาว่าขอบนกี่นางรำ
อืมอืม
อย่างเมื่อกี้รำเดี่ยวก็คือบนแค่นางรำหนึ่งคน
อ๋อบางคนก็ขอว่า
ค่ะ
รำขอพรขอหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวสำเร็จก็อาจจะเพิ่มเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8คน9 คน10คนก็แล้วแต่ตามศรัทธาที่เราได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอพรสำเร็จ
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
FC ก็คือ FC บางท่านน่ะท่านก็มีทุนทรัพย์น้อย ท่านก็ไม่มีทุนทรัพย์มากมายที่จะจ้างนางรำเยอะ
เราต้องแจ้งเขาไหมเวลาแบบเราจะรำแล้วเนี่ยให้อะไรเงี้ย
ต้องแจ้งค่ะ
อ๋อเขาก็จะดูเราไว้ตลอด
ทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดให้ดู ค่ะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เพลงต่อไป9คนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ไวมา เห็นใครแล้วบอก โอ้เห็นหงเห็นหงแล้วเนาะ เปิดมาเลย
คือหนูไม่ได้บอกว่าจ้างรำนะ17 คน ให้รำบายสี
ของผมปะย่า เอ้าเจ้าก็ไปก่อน
เขาทา
ผมตกใจเว้ย
คือวันนี้
โอ้ สุดยอด
โชว์ได้
เร็วมาก อ่ะท่าน เดี๋ยวผมโทรหา FC ก่อนเด้อ เขาจะได้ดูด้วย
เอายัง เอาแล้วใช่ไหม ยัง
อยู่เลย
ไว้ก่อนค่ะ
ชัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใบสีหนึ่งอัน
สการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังกาสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังกาสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังกาสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ของใครนี่เล่นไฟมา ทำไมเล่นไฟ
เนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้โทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยดีก็ได้
ไม่ใช่ เขาเลือกตัวนี้เขาเลือกเล่น
อ๋อเขาเลือกโปรแกรมอะไรของเขาเหรอ ไม่รู้ช่องเขา สุดยอดเนาะ ตั้งใจหรือไม่รู้ก็ไม่รู้
ตั้งใจหรือไม่รู้นั่นแหละ
สวยนะ
ไม่ใช่ไม่สวย
ไม่สวยมันสีมันจืดจาง
มัน ไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องอันนี้
ลุงนี่เหรอ ไม่ใช่ลุงนี่อยู่โน่น
ใคร
ไม่ได้
ได้นี่
เจ้
นี่กล้องใครอ่ะ
อันนี้ของใครนะ
กล้องใคร
เจ้ ของเจ้
แล้วก็ทำอะไรไว้เนี่ย จะเล่นอันนี้เหรอ
แสดงมันไม่ได้ตั้งใจหรอก
นี่กดตัวนี้
เออก็กดนะเขาสิ
มันไม่ได้ตั้งใจตัว
เขา ของ
โอเค
ของทิ้ง ขาเขา
ขาฉัน เอาขาแล้วแกเดินมาได้ไง ขาฉัน
ของ
ของเสือมันมีตั้งหลายอัน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
เปิดเสียงไปเลย
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิ
เหมียว สิ่งร้ายๆหมดไปสิ่งดีๆเข้ามา
ญมา ประทับดง
เชื่อ
จำปานี
ว่าองค์ปู่ ปกปัก
ประทับดง
รักษาคุ้มครอง ปกป้อง
จำปา
กันงาน
นี
ปกป้องคนในนานะให้ทุกๆท่าน ค่ะ ด้วยแรงศรัทธา ก่อเกิด ปาฏิหาริย์ค่ะสาธุ
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพักภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินขวาห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ถวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยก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  ยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยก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  ยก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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลาน ยศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปะคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว ยั่ว ยั่ว ยั่วยั่ว เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ยั่วยั่ว ยั่ว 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 ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่วยั่ว ยั่ว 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 ยั่ว
เจอกล้องใหญ่ลำผิดลำถูกเลย ก็วันนี้ก็มาลำให้คุณครูรัสเวกัสอเมริกานะครับ เพื่อนอวยพรให้คุณป้านะครับ สู้ๆต่อไป
ลำเดียวมีอีกเหรอแม่ลำสองคนกับแม่คำใสไม่ใช่เหรอ แม่คำใสอยู่ไหนล่ะ
โอ้เป็นหวัดเลย
ลำสองคน
มีอะไรบ้าง
มีลำสองคน
โอ้เยอะมากลุงจิมเอ้ย เยอะมาก
เอาไหนแม่ว่าจะรำอ่ะ รำหรือเปล่า
ก็ผมล่ำนี่แล้วก็แม่คำใสนี่แล้วนี่ ล่ำแล้วกันแล้ว
เขาไปนั่งได้บ่
เขาโลด
<laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
คน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ